ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุสิตา นามนะ B6108274 และนางสาวภัสราเขียวจินดา B6103880 ค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียของตลาดสด ที่อัตราการไหล 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ค่ะ โดยเราได้ทำการศึกษาลักษณะน้ำเสียของตลาดสดนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ และเมื่อนำมาเทียบกับค่ามาตรฐานการควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากอาคารบางประเภทและบางขนาดของประเภทตลาดนะคะ ก็จะพบว่ามีลักษณะน้ำเสียที่ไม่ผ่านมาตรฐานก็คือค่า BOD SS แล้วก็ TKN แล้วก็ Oil and Grease ค่ะ ค่ะจากการคำนวณจากอัตราการเกิดน้ำเสียของตลาดสดที่ 70 ลิตรต่อวันนะคะ ต่อ 1 ตารางเมตร ถ้าอัตราการเกิดน้ำเสียของตลาดสดที่ 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือว่า 7,500 ลิตรต่อวันนะคะ จะมีพื้นที่ที่ 107.14 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะให้เป็นตลาดประเภทงอค่ะ ดังนั้นพารามิเตอร์ที่ต้องมีการบำบัดนะคะ ก็จะมี BOD SS TKN แล้วก็ Oil and Grease ค่ะ โดยค่า Design Criteria นะคะ จะมีดังนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ทำการออกแบบระบบบำบัดนะคะ โดยมีส่วนประกอบดังนี้ก็คือ ตะแกรงหยาบ ตะแกรงละเอียด จะดักของแข็งขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ถังดักไขมันจะกำจัดพวก oil and grease ค่ะ แล้วก็ถังปรับเสมอ อันนี้จะเป็นการปรับความเข้มข้นของน้ำเสียค่ะ แล้วก็ถัง anoxic นะคะ จะเป็นการกำจัด TKN การเติมอากาศ แล้วก็การตกตะกอนเนี่ยจะเป็นการกำจัด SS แล้วก็ BOD ค่ะ แล้วก็จะมีถังเก็บตะกอนส่วนเกินนะคะ เอาไว้เก็บตะกอนส่วนที่ไม่ได้มีการใช้ค่ะ แล้วก็จะมีการส่งออกไปกำจัดต่อไป แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นถังพักน้ำทิ้งค่ะ ซึ่งจากรายการคำนวณนะคะ เราก็จะมาเขียนเป็น flow diagram ดังนี้ค่ะ โดยอัตราไหลเข้านะคะ ก็จะมี 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน BOD เข้าก็จะอยู่ที่ 1,172 มิลลิกรัม per ลิตร เมื่อผ่านตะแกรงหยาบแล้วก็ตะแกรงละเอียดนะคะ BOD ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าเดิมก็คือ 1,172 มิลลิกรัม per ลิตร ต่อมาจะมาที่ถังดักไขมัน ซึ่งถังดักไขมันนะคะ จะมี effective volume ที่ 1.44 ลูกบาศก์เมตร แล้วก็จะมี detention time ที่ 60 นาทีค่ะ แล้วก็มี BOD ออกที่ 703.2 มิลลิกรัม per ลิตร ต่อมานะคะจะเข้ามาที่ถังปรับเสมอ โดย effective volume จะอยู่ที่ 10.58 ลูกบาศก์เมตร detention time อยู่ที่ 1.41 วัน แล้วก็มี BOD ออกนะคะ เท่าเดิมที่ 703.2 มิลลิกรัม per ลิตร เนื่องจากว่าถังปรับเสมอหรือว่าถัง EQ นะคะ ยังไม่ได้มีการบำบัดน้ำเสีย เป็นแค่การปรับความเข้มข้นของน้ำเสียค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะมาที่ถัง anoxic ค่ะ ซึ่งมี effective volume ที่ 0.64 ลูกบาศก์เมตร มี detention time ที่ 2 ชั่วโมง ซึ่งถัง anoxic นะคะจะเป็นการกำจัด TKN ต่อไปก็จะเข้ามาที่ถังเติมอากาศค่ะ ซึ่งมี effective volume ที่ 3.9 ลูกบาศก์เมตรค่ะ แล้วก็ detention time ที่ 12.54 ชั่วโมง BOD ออกอยู่ที่ 50 มิลลิกรัม per ลิตร ต่อมาก็จะมาที่ถังตกตะกอนค่ะ ซึ่งมี effective volume ที่ 0.98 ลูกบาศก์เมตร detention time ที่ 3.136 ชั่วโมง ต่อไปนะคะ สลัดส่วนเกินจากถังตกตะกอนเนี่ย จะเข้าสู่ถังเก็บตะกอนส่วนเกินนะคะ ที่ effective volume ที่ 1.21 ลูกบาศก์เมตร โดยมีระยะเวลากักเก็บที่ 3 เดือนนะคะ ซึ่งอัตราการไหลของสลัดเนี่ยจะอยู่ที่ 0.008 กิโลกรัมต่อวัน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ที่สลัดจากถังเติมอากาศนะคะ จะมีส่วนที่ถูกกำจัดออกนะคะ ซึ่งจะเก็บที่ถังเก็บตะกอนส่วนเกินเหมือนกัน ซึ่งจะมีอัตราการไหลของสลัด 0.19 กิโลกรัมต่อวัน แล้วก็ที่ถังตกตะกอนนะคะ จะมีการเวียนตะกอนเข้าสู่ถังเติมอากาศเนื่องจากเป็นระบบแบบ AS นะคะ ซึ่งมีอัตราการไหล return เนี่ยอยู่ที่ 2.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ น้ำเสียที่ถูกบำบัดจากถังตกตะกอนเนี่ยจะถูกส่งเข้าสู่ถังพักน้ำทิ้งค่ะ ซึ่งมี effective volume ที่ 0.49 ลูกบาศก์เมตร detention time ที่ 94.08 นาที ซึ่งน้ำทิ้งที่ออกมานะคะ ก็จะมี BOD ที่ 50 มิลลิกรัม per ลิตร Oil and Grease 20 มิลลิกรัม per ลิตร TKN 40 มิลลิกรัม per ลิตร แล้วก็ SS ที่ 50 มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ ส่วนอัตราการไหลของน้ำเสียก็จะเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ซึ่งจากรายการการคำนวณนะคะ โดยตะแกรงหยาบนะคะ เราจะใช้ตะแกรงหยาบขนาดความกว้าง 1.3 เมตร สูง 1 เมตร จำนวน 1 ตะแกรงค่ะ แล้วก็จะอยู่ในถังกว้าง 0.5 เมตร ยาว 0.8 เมตร แล้วก็สูง 1 เมตรค่ะ ส่วนตะแกรงละเอียดนะคะ เราจะใช้ตะแกรงละเอียดขนาดความกว้าง 2.015 เมตร สูง 2.015 เมตร จำนวน 1 ตะแกรงค่ะ แล้วก็อยู่ในถังกว้าง 1 เมตร ยาว 1.6 เมตร แล้วก็สูง 1.81 เมตรค่ะ ส่วนถังดักไขมันนะคะ เราจะกำหนดให้ประสิทธิภาพถังดักไขมันอยู่ที่ 40%ค่ะ ดังนั้น BOD ออกนะคะ จะอยู่ที่ 703.2 มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ จากนั้นถัง anoxic นะคะ เราจะกำหนดให้ประสิทธิภาพการกำจัด BOD อยู่ที่ 50%ค่ะ โดย BOD ออกนะคะ จะอยู่ที่ 351.6 มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ ถังเติมอากาศนะคะ เราจะคำนวณการหาความต้องการออกซิเจน โดยออกซิเจนที่ต้องการเนี่ยจะอยู่ที่ 1.71 กิโลกรัมต่อวัน หรือว่า 0.07 กิโลกรัมต่อชั่วโมง โดยเราจะให้ประสิทธิภาพของเครื่องเติมอากาศนะคะอยู่ที่ 35%ดังนั้นนะคะ เราจะใช้เครื่องเติมอากาศ 1 ชุดที่ 0.1 กิโลกรัมออกซิเจนต่อชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น hydraulic profile ค่ะ ของระบบบำบัดน้ำเสียตลาดสดนะคะ โดยระบบบำบัดนี้นะคะ จะอยู่ที่ลานจอดรถของตลาดค่ะ ระบบบำบัดจะอยู่ใต้ลานจอดรถนะคะ โดยน้ำที่เข้าจากตลาดนะคะ จะมีอยู่ที่ 7.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ สิ่งแรกที่จะเข้าหลังจากที่เข้าระบบบำบัดนะคะ จะเป็นตะแกรงหยาบ แล้วก็จะต่อมาจะเป็นตะแกรงละเอียดค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าที่ถังดักไขมันค่ะ ต่อมาก็จะมาอยู่ที่ส่วนของถังปรับเสมอค่ะ ต่อมาก็จะส่งไปที่ถัง anoxic นะคะ โดยถัง anoxic จะมีเครื่องกวนอยู่ค่ะ หลังจากเป็นถัง anoxic แล้วจะต่อไปด้วยถังเติมอากาศนะคะ โดยที่ถังเติมอากาศก็จะมีเครื่องเติมอากาศอยู่ค่ะ หลังจากนั้นน้ำก็จะส่งต่อไปที่ถังตกตะกอนค่ะ หลังจากทำการตกตะกอนแล้วน้ำจะส่งไปที่ถังพักน้ำทิ้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะถูกส่งออกไปค่ะ แต่น้ำที่ถังเติมอากาศนะคะ จะมีการเวียนกลับไปที่ถัง anoxic นะคะ เป็น 3 เท่าของน้ำเข้านะคะ หรือประมาณอยู่ที่ 22.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ และยังมีตะกอนส่วนเกินบางส่วนนะคะ ในถังเติมอากาศจะมีการส่งเข้าไปที่ถังเก็บตะกอนค่ะ และก็ตะกอนที่อยู่ในถังเก็บตะกอนนะคะ จะถูกเวียนกลับเข้ามาที่ถังเติมอากาศค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นรูปภาพ3มิตินะคะ นี่นะคะจะเป็นรูปภาพ3มิติของระบบบำบัดค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของระบบค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ